สวัสดีครับท่านผู้ชมมาพบพ้อกันนี่คือเก่ากับช่องลุงแอร์บ้านนาครับผม วันนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึงครับผม พยายามมองปลาสลิด หมายนี่ครับเป็นปลาหญ้าหกครับผม ครับ ผมมาตอนเช้า ครับ มองใส่ดีครับผม เป็นปลาสลิดเฮา ใส่ไปนี่แหละมองแปดเซนคือเก่าครับผม ไม่รู้ว่าจะมีตัว ติดบ่ ก็มารอลุ้นกันครับผม หมายนี่ จะมีตัวใหญ่มีปลาตัวใหญ่ติดป่ะ ครับ มาเศร้าแน่มัน ไม่รู้ว่าจะมีตัวบ่น้องเอ้ย โอ้เห็นละตัวนึงพี่น้องเอ้ย เราก็ต้องไป กู้มาจากรัฐ ครับผม ใส่ตัด ทางใส่ ในปลาหกนี่แหละ ขอแก้ เสื้อก่อนครับผม มารู้ว่า มันจะมานบ่มื้อนี้ จากคลิปที่แล้วดิขอผิดพลาดขอผิดพลาดครับผม คลิปลงไปแล้ว เป็นหลง ลบคลิป เอามาเบิ่งคลิปไหมครับผมมาเบิ่ง หมายนี่ อ่ะ การเสียเวลา มายามกันเลยครับมาลุ้นน้ำกัน มีตัวป่ะ โอ้เห็นแล้วตัวหนึ่งพี่น้องเลย อืมตัวเป็นตัวงาม เดี๋ยวครับปลดหญ้าก่อน นี่ครับนี่เห็นแล้วครับผมตัวหนึ่ง เป็นงามๆเลย นี่ตัวหนึ่งครับผม งามๆเลย เอา ปลดปลาครับผม น้องแปดเซน นี่ครับผมตัวปลาเขา งามๆเลย ไปรุ่นต่อครับ รุ่นต่อรุ่นต่อ ครับ หมายเขาก็นี่แหละ ป่ายังบ่อนอยู่ในป่าบนครับผม บ่อนหลาย จะมีฮอตสิบตัวบ่พี่น้องเอ้ย แต่ก็กลางคืนก็มีพยายามอยู่ครับผม ก็ได้อยู่ เพราะว่าบ่ยามบ่ได้มันจะ ตายเน่าตายตอนเช้า แต่ว่าตอนเช้าจะมี จักตัวบ่ล่ะนี่ อืมคือห่างเถอะเนาะพี่น้อง คือห่างเถอะเนาะเห็นตัวเดียวนึง มีบ่ล่ะนี่ หมายนี้ ในนะ น้าปลาเขาเอาน้าอัน น้ำท่วมเก่าครับผมแต่ว่าคนละ คนละที่คนละหมาย ได้พอสิบตัวบ่ ตอนเช้า ยามกันต่อครับผม อืมหอยพี่น้องเลย นี่แบบไงเด้อ หอยเชอรี่หลาย ก่อน ต่อครับผม อืมมามาอืมเห็นแล้วครับผมเห็นแล้ว เนี่ยโอ้ใหญ่ใหญ่สองครับผม สองสองสองพี่น้องอืมพุ่น แม่หนึ่ง แม่หนึ่งครับผมสองแม่ครับผม สามครับผม โอ้สาม สามสี่ครับผม เอาปลดทีละตัวที่ตัว ครับ ตัวนึงครับผม ตัวนี้ใหญ่ครับผมใหญ่ มาจากไหนหกโมงแปดเซน ปลาตัวนี้หนาประมาณประมาณมองสิบเซนสิบ สิบเซนครับผมตัวนี้ ครับ ตัวใหญ่ ถือเบิ้งดีๆ ตัวงามครับ แม่ใหญ่ แปดเก้าเซนสิบเซนพอแล้วครับผม พูดนะ ฝ่ามือหนึ่งครับผม ตัวสอง สามตัวแล้วครับ ไอ้นี่ นี่ครับผมตัวสี่เขา ตาย สี่ครับผม อืมนี่ครับตัวหาครับผม ตัวที่ห้า น้ำเริ่มลงครับผม เริ่มหนีจาก ไร่นา จากป่า ป่าก็เริ่ม ลงละ ส่วนมากก็ไป คั่วตากแดดครับผม คั่วตากแดด ไปกิน เอาต่อครับผม ตัวนี้พี่น้อง ตัวนี้ก็ใหญ่ ตัวนี้ก็งามครับ หมายนี้บ่ผิดหวังเลย ตัวงามครับตัวงาม ตัวงามงามปลาสลิด อืมเรียบร้อยแล้วครับผม ตัวงาม ไปต่อครับผม โอ้ย มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เต่าน้อยครับผม ยังบ่ตาย ปล่อย ตีตีขนาด ครับผม ปล่อยครับผม อีกตัวหนึ่งครับผมปลาสลิด ตัวงามอยู่ตัวนี้ ไป รุ่นต่อครับผม รุ่นต่อรุ่นต่อ อืมตัวนี้ดึงเข้าป่าพี่น้องเอ้ย นี่ มาละ ลืมลืมละพี่น้อง บ่รู้ว่าจักตัวละ เออไปต่อครับผม ต่อ นี่ครับผม มีกว่า หอยเชอรี่ อืมติดดีเลยเนาะหอยนี่เนาะ อ่ะ หอยเชอรี่ติดดีขนาดพี่น้อง อ๋อเป็นแป้นจะมีป่ะเนาะแถวนี้ มีแค่นี้บ่ ติดแต่อยู่ในป่านี่บ่ เป็นแป้นนี่มีบ่ โอ้ ปลาเข็งครับผม ปลาเข็งปลาเข็ง เออเออเออ นี่ปลาเข็งเนาะ อ๋อ ไปต่อครับผม อืม ต่อเลย มีบ่เป็นแปลนเนี่ย ก็จะเงียบแท้พี่น้อง มีแต่อยู่ในป่าปะ มีแต่อยู่ในป่านี่วะ เป็นเปลี่ยนบ่ถือว่ะ อืมเป็นเปลี่ยนบ่ถือ เป็นเปลี่ยนไปสิเบิด เป็นเปลี่ยนคือเงียบแท้ เมื่อคืนแถวนี้ถือดีนะครับผม แต่ถ่ายคลิปบ่ได้ เพราะว่า มัน หลายอย่าง ดึก อ้าว โอ้มาแล้วครับผม ตัวนึง ตัวนี้ตัวใหญ่สองตัวครับผมนึกว่าตัวเดียว สองตัว นะ ปลดปลากันครับ นี่ก็ นี่ก็เป็นคูสาครับผม คูสาที่มาใส่ ตุ่มปลาไหล คลิปตุ่มปลาไหลครับผม เป็นคูสาที่ว่าสาล่าง สาเพิ่นบ่ได้เลี้ยงปูเลี้ยงปลา สาล่าง ใส่ตุ่มปลาไหล อืมอันนี้ตัวงามอยู่ครับ ไอตัว ต่อครับผม อีกตัวอีกป่ะ อืมมาแล้วครับผมตัวเป็ดเลยป่ะนี่ ตัวใหญ่ โอ้นี่ครับผม ตัวเป็น ตัวใหญ่นะ ตัวใหญ่ๆ ตัวเป็นๆตัวใหญ่ๆ ปวดยาก อ่าเดี๋ยวมาเรียบร้อยแล้วครับผม ไปต่อครับผม นี่วะมันตัวหนึ่งทั้งหน้าครับผม เป็ดอีก อืม เอ๊เป็นเป็ดเลย อืม ไปต่อครับผม ท้องห้องพอท้อง นิ้วเข่าได้เศร้าใช่เนาะ เนาะยามต่อครับผม เด็กบ่ไก่ จะมีอีกวะ เด็กบ่ไก่ครับผม อืม อีเด็กบ่ไก่ เบิดแค่นี้ไว้พี่น้อง โอ้ย คือเงียบเถอะล่ะ แถวนี้ บ่มีตัวเนาะ โอ้ย บ่ได้เพิ่มอีกตัวดีวะ มีอีกจักตัวบ่ โอ้เบิดสิทธิ์แล้วครับผม มาเบิ่งผลงานเขาครับผมผลงานเขา หมายนี่ก็ นี่ครับผม เบิ่งได้ปลาบัวครับผม หน้าน้ำท่วมปลาบัว ครับ ก็มาเบิ่งผลงานครับ ว่า ตัวงามบ่ วันนี้ก็พามายาม มอง ตอนเช้าๆอีกเป็นอีกมื้อหนึ่งครับผม โอ้ย ครับ นี่ครับผม ผลงานเขา ตรงงามอยู่ครับผม แม่ใหญ่ แต่ไป จัดการครัว ตากแห้งตากแดดเดียวครับผม ปลาสลิด พระอาทิตย์ก็กำลังขึ้น นะครับผม เห็นเนาะ ครับไม้ก็ นี่แหละครับผม ปลาบัวหลวง นานเพิ่นบ่ได้เฮ็ดนา บัวหลวงเลยขึ้นหลาย มึงฝักบัว ครับผลงานก็ของสำหรับคลิปนี้ก็ได้บ่หลายครับผม แต่ว่าเมื่อคืนก็มีได้หลายเติบอยู่ แต่บ่ได้ถ่ายพี่น้อง อุปสรรคหลาย ก็เลยถ่ายตอนเช้าให้เบิ่ง ฝักบัว โอ้ยยังไม่แก่ครับผม อ่อนอยู่ ครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ก็ ขอตัวไปก่อนครับผม สวัสดีครับ